อาตมาก็อยากจะถาม ผู้สดับรับฟังว่า พระฉันเวลาเดียว กับพระฉันอาสนะเดียว และก็พระ ฉันครั้งเดียว ทั้งสามคำนี้จะเหมือนกันไหมทุกท่านเข้าใจว่าสามคำนี้เหมือนกันไหม แต่ในพุทธศาสนาบอกว่าไม่เหมือนกันทั้งสามคำนี้ไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่า พระฉันเวลาเดียวเวลาในโภชนาของพุทธศาสนามีอยู่สองเวลา เวลาพระฉันได้กับเวลาพระฉันไม่ได้ แล้วถ้าเวลาพระฉันได้ตั้งแต่ตีห้าไปถึงประมาณเที่ยงวันในวันนั้นพระฉันได้นี่เรียกว่าฉันเวลาเดียวแต่จะฉันกี่ครั้งก็ได้โดยไม่ผิด อันนี้ความหมายฉันเวลาเดียวสอง พระฉันอาสนะเดียว อาสนะเดียวจะหมายถึงว่าพระนั่งฉัน ห้ามลุก ถ้าลุกขึ้นเมื่อใดก็ถือว่าเราเลิกฉันทันทีไม่ว่าจะมีธุระจำเป็นอย่างใดก็ตาม ดังนั้นฉัน ก็ฉันให้อิ่มในครั้งนั้นห้ามลุก ถ้าลุกขึ้นเมื่อใดก็ถือว่าจบไม่มีการฉันต่อนี่เรียกว่าฉันอาสนะเดียวในวันในเวลาเดียว สาม ฉันครั้งเดียว ฉันครั้งเดียวก็คือฉันในเวลาเดียวก็คือเวลา เวลาปกติก็คือตีห้าครึ่งโดยประมาณไปถึงเที่ยงวัน ฉันครั้งเดียวพระภิกษุรูปนั้นสามารถนั่งฉันครั้งเดียวได้ แต่ถ้าเมื่อ มีความจำเป็น ลุกขึ้นเช่นลุกไปเอาน้ำปลาหรือลุกไปเอาพริกเกลือหรือลุก ไป อะไรเนี่ยทำธุระส่วนตัวนิดๆหน่อยๆเนี่ยแล้วก็กลับมาฉันต่อได้นี่ก็ถือว่าฉันครั้งเดียวเช่นกันดังนั้นคือเราสามารถลุกได้แต่ไม่ใช่ลุกไป ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ไม่ใช่จะหมายถึงลุกไปหยิบของ เช่นกระดาษทิชชู่อยู่ห่างจากมืออย่างเงี้ยแล้วเรากลับมานั่งฉันกลับคืนได้อันนี้ไม่เป็นไรนี่อยู่ในเกณฑ์ของคำว่า นั่งฉันครั้งเดียว ดังนั้นความหมายทั้งสามคำ นี้ในพุทธศาสนาจะไม่เหมือนกัน ฉันครั้งเดียว ฉันเวลาเดียวฉันอาสนะเดียวกับฉันครั้งเดียวจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันดังนั้นขอสาธุชนทั้งหลายอาจจะมีความเข้าใจผิดเพี้ยน ในบางประการ